สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวเครื่องไม้เครื่องมือดีๆจาก OSUKA อีกหนึ่งตัวตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่เลยนะครับ ก็จะเป็นโคมไฟส่องพื้นที่หรือว่าไฟสนามแบบ สาม ขา แอล อี ดี ทู in วัน รหัสจะเป็น OCL สามหนึ่งหก เอ็น มาเป็นแบบตัวเปล่าไม่มีแท่นชาร์จ ไม่มีแบตเตอรี่มาให้ ความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ ห้าพัน ลูเมน ยืดได้สูงถึง สอง เมตร แบตอึดใช้งานนาน สี่ ชั่วโมงครึ่งสำหรับแบตเตอรี่ ห้า แอมป์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนคู่มือการใช้งานรวมถึงใบรับประกันสินค้ามาให้ด้วยนะ ชุดนี้เขาก็จะมีขาตั้งมาให้ด้วย จะเป็นขาแบบพับได้นะ ตัวนี้เนี่ยสามารถยืดได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบแปด เซนจนถึง สองร้อย เซนติเมตร ก็จะมาเป็นเซตแบบนี้ ในส่วนของราคาจะอยู่ที่ สามพัน ปลายๆ ไม่เกิน สี่พัน ก็ถือว่าราคาดีทีเดียว ในส่วนตัววัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมบวกพลาสติกนะครับ ไอ พี สี่สิบสี่ ป้องกันฝุ่นแล้วก็ละอองน้ำได้ด้วยแล้วก็ในส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะบอกวิธีการใช้งานต่างๆมาให้ ตัวนี้น้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับ น้ำหนักตัวเปล่าแค่ สอง กิโลกรัมเท่านั้นเอง ใช้งานได้แบบ ทู in วัน ก็คือหิ้วเป็นแบบโคมไฟ หรือจะต่อขาเอาไว้เป็นไฟส่องพื้นที่หรือว่าไฟสนามก็ได้ โคมไฟ แอล อี ดี ด้านข้างเนี่ยเราสามารถกางออกแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะให้แสงสว่างครอบคลุมทุกทิศทางนะ ก็แล้วแต่เราจะปรับนะครับว่าจะให้มันสว่างไปทิศทางไหนกันบ้าง และถ้าเรามาดูในส่วนของฝาครอบโคมไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะ มันก็จะเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้ เวลาเราเปิดใช้งานเนี่ย มันจะให้แสงที่นวลตา มันจะไม่จ้าจนแสบตานะครับ ด้านหลังก็จะมีฮีทซิงค์ระบายความร้อนมาให้ด้วย ในส่วนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีหูจับยางอย่างดีเป็นสีแดงๆแบบนี้ เราสามารถหิ้วไปใช้งานหรือว่าเอาไปห้อยในพื้นที่ต่างๆได้ และด้านหลังก็จะมีรูเอาไว้ห้อยกับพวกตะปูหรือว่าสกรูที่ยึดติดกับผนังก็ได้เช่นกัน ในส่วนของสวิตช์นะครับ ปุ่มการใช้งานต่างๆนะ อันนี้ก็จะเป็นปรับแสงลดแสง อันนี้ปิดเปิด ส่วนด้านบนก็จะมีช่องที่เอาไว้สำหรับชาร์จ พวกแบตเตอรี่มือถือต่างๆได้ด้วยนะครับ จะมีเป็นแบบ Type A แล้วก็ Type C นะ แล้วก็ในส่วนด้านหลังตรงนี้เราสามารถที่จะปรับนะครับสายตรงนี้ให้มันยาวหรือว่าสั้นได้ฮะนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ด้านล่างจะมีช่องให้เราเอาไว้สำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เอาไว้ต่อเข้ากับในส่วนของขานะ เวลาจะเอาออกแล้วก็นี่ครับดันตรงนี้นะ จากนั้นก็ดึงออกแบบนี้ได้เลย ด้านในก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีช่องที่เราเอาไว้สำหรับใส่แบตเตอรี่ ตัวนี้ใส่กับแบตเตอรี่ สี่ แอมป์ ห้า แอมป์นะครับ จะเหมาะสมมาก ส่วนตัว เจ็ดจุดห้า แอมป์ แปด แอมป์ หรือว่า สิบ แอมป์เนี่ยใส่ไม่ได้นะครับ แนะนำเป็นตัว สี่ แอมป์ ห้า แอมป์ได้เลย ซึ่ง ห้า แอมป์เนี่ยเขาเคลมไว้สูงสุดถ้าเปิดต่อเนื่องนะครับ ได้ถึง สี่ ชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียว จากนั้นเราก็ทำการใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ เวลาจะเปิดใช้งานก็กดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้ง มันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าสว่างมากจริงๆทุกคน แล้วก็จะมีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เราสามารถใช้งานในรูปแบบโคมไฟแบบนี้หิ้วไปใช้งานในพื้นที่ต่างๆได้เลย สามารถปรับระดับความสว่างได้ถึง สี่ ระดับ มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ยี่สิบห้า แล้วก็จะมีโหมดไฟกลางคืนมาให้ อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวจะกางในส่วนของไฟขึ้นมาแบบนี้ จะเห็นได้ว่าไฟเนี่ยสีมันก็จะนวลตาดี มันจะไม่สว่างจ้าจนหน้ามืดเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ มันจะเป็นลักษณะการส่องแบบวงกว้างนะครับ ถ้าหากว่าเราเปิด สอง ดวงแบบนี้เนี่ยมันสว่างสูงสุดถึง ห้าพัน ลูเมน เวลาเรากดปุ่ม power ตรงนี้ค้างไว้นะครับ มันก็จะเป็นการเลือกเปิดไฟข้างใดข้างหนึ่ง หนึ่งข้างก็ สองพันห้าร้อย ลูเมน ถ้าสองข้างก็ ห้าพัน ลูเมน เราก็สามารถบิดหมุนแบบนี้ได้เลย จะให้มันส่องไปคนละทิศละทางก็ได้ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่องให้เราสามารถที่จะเอาไว้เสียบชาร์จพวกมือถุงมือถือได้ด้วยนะครับ จะมีทั้ง ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C นะ Output ก็จะเป็น ห้าโวลต์ สอง แอมป์นะ ชาร์จได้ไวเลยทีเดียว และตัวนี้เนี่ยเราสามารถชาร์จไปด้วย เปิดไฟไปด้วยก็ได้ มาดูในส่วนของขาตั้งกันบ้าง ตัวนี้ก็จะทำมาจากเหล็กนะ มีความแข็งแรงที่ดี จะเป็นแบบสามขานะครับ สามารถยืดหดได้ ความสูงที่ทำได้ก็คือ สอง เมตร เวลาเราจะยืดเราก็คลายพลาสติกตัวนี้สไลด์ขึ้นไปแล้วก็ทำการหมุนล็อกนะครับ มันก็จะมีอยู่ สอง ท่อนด้วยกันนะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราจะถอดออกมานะพลาสติกตรงนี้ จากนั้นก็ไปถอดในส่วนของน็อตที่มีอยู่ที่ขาตั้งนะ ถอดออกมาจนสุดเลย แล้วก็เอามาเสียบเข้าไปกับพลาสติกตัวนี้ จากนั้นก็ทำการหมุนล็อกให้แน่นนะครับ พอมันแน่นได้ที่เรียบร้อยเราก็เอาตัวโคมไฟนะครับ ไปเสียบเข้าได้เลย มันก็จะล็อกให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ ทำการเปิดดูนี่ครับผมสว่างมากนะ เลือกเปิดข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ มันก็จะช่วยให้ประหยัดไฟมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าต้องการความสว่างมากๆ เราก็เปิดสองข้างไปเลยนะ นี่เดี๋ยวผมลองยืดให้ดูนะครับ ผมสูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ตัวโคมก็จะอยู่ที่ สอง เมตร เนี่ยเราสามารถที่จะบิดหมุนได้นะครับ ก็คือส่องพื้นที่บริเวณที่เราจะทำงานได้เลยนะ เนี่ยส่องเป็นวงกว้างได้ดีมากนะ แล้วก็แสงมันก็จะนวลตาดี ก็เหมาะมากนะครับสำหรับการใช้งานต่างๆ โดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นงานช่าง หรือจะเอาไว้ใช้กับการไปแคมปิ้งนะครับ คือเราสามารถใช้ได้แบบ ทู in วัน จะหิ้วเป็นแบบโคมไฟก็ได้ หรือจะเอาขาตั้งไปตั้งแบบสปอตไลท์ส่องเป็นวงกว้างก็ทำได้ดี และถ้าหากว่าเรามีกิจกรรมต่างๆ นอกสถานที่นอกตัวบ้าน เราก็สามารถเอาไปตั้งให้แสงสว่างได้ ก็ต้องบอกว่าน่าใช้งานเลยทีเดียว ถ้าไหนที่สนใจอยากได้ไปใช้งานเนี่ย เดี๋ยวผมมีลิงก์สินค้าไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ ถ้าชอบถูกใจก็ซื้อหาไปใช้งานกัน สำหรับคลิปนี้ผมมามารีวิวให้ชมกันพอสมควรน่าจะจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมารีวิวแนะนำให้ชมกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ